เสร็จแล้วชะอมต้มกะทิยอดมะพร้าวอ่อนกุ้งสด ชื่อยาวเนอะ บอกเลยว่าถ้าได้ชิมแล้วซดเพลินเลยล่ะ ดู ครบเครื่อง ทำไม่ยากเหมือนเดิมนะ ไปลองทำกันดู เครื่องมันมีประมาณนี้นะชาวโลกเดี๋ยวเราไปตำกันเนาะ กะปิประมาณครึ่งช้อนเนาะ มากน้อยแล้วแต่นะ พริกไทยประมาณสองช้อนชานะ ตำกะปิกับพริกไทยก่อนนะ มันจะได้ไม่กระเด็น ใครจะใช้พริกไทยขาวก็ได้นะ แต่พอดีเจ้มีพริกไทยดำ เพิ่มความเผ็ดร้อนเนาะ แล้วก็หัวหอม ห้าหกหัวใส่ไปเลย เอาจริงๆอ่ะเครื่องไม่ต้องตำก็ได้นะชาวโลก แค่ ละลายกะปิกับน้ำกะทิแล้วก็บุบหัวหอมใส่ลงไป บุบพริกไทยใส่ลงไปเนาะ ก็ได้แล้ว นี่ ประมาณนี้นะชาวโลก แค่บุบุนะสำหรับเจไม่ละเอียด แต่แค่อยากจะตำให้มันเครื่องมันรวมๆกันไป เดี๋ยวเจ๊จะใส่กะทิลงไปประมาณครึ่งกล่องเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเหลือไว้อีกครึ่งหนึ่งไว้โรยหน้า เจ๊ใส่น้ำประมาณสองถ้วยนะ พอกะทิเริ่มร้อนเอาเครื่องใส่ลงไปนะ เครื่องใส่ไปเลย อืม ยังไม่ทันจะเดือดกลิ่นก็หอมขึ้นมาแล้ว พริกใครจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะ เพราะว่าเจ๊เพิ่มความเผ็ด กลัวมันเลี่ยน ใส่เกลือนิดนึง ประมาณช้อนชาหนึ่ง น้ำตาลปี๊บนิดนึง ไม่นิดอ่ะ ดูน้ำตาลปี๊บประมาณ ครึ่ง ชูรสนะ ใส่น้ำปลาไปนิดนึง อือฮะ ไหนชิมดิ อืม ได้แล้ว กำลังดีเลย พอมันเดือดใช่ไหม ใส่ไปเลยยอดมะพร้าวอ่อน นี่ กรุบกรอบนะ ใครที่ชอบกินยอดมะพร้าวอ่อนบอกเลยนะ เมนูนี้โดน เดือดแล้ว พอยอดมะพร้าวสุกใช่ไหม ใส่กุ้งลงไป ใส่ไปเลย วันนี้ตัวใหญ่มาก ใส่กุ้งสิบตัว แล้วก็ใส่สตอลงไป ชอบเยอะใส่เยอะนะ นี่แหละของอร่อยอยู่ตรงนี้เลย บอกเลยว่า โอ้ย ของเหม็นๆ โดน พอมันเดือดนะ ใส่ชะอมลงไปเลยชาวโลก โอ้ย อืม บอกเลยว่ากลิ่นตลบอบอวนเลย น่ากินมาก แล้วก็โรยด้วยหัวกะทินะ อืม สีสัน เสร็จแล้ว เสร็จแล้วชะอมต้มกะทิยอดมะพร้าวอ่อนกุ้งสด ชื่อยาวเนาะ ดู ครบเครื่อง สดกันเพลินๆไปเลยนะชาวโลก ทำไม่ยากเหมือนเดิมนะ ไปลองทำกันดู ถ้าชาวโลกถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วย สวัสดีชาวโลก